สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์ยันมารุ่น อี เอฟ สี่ห้าสาม ที ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด สี่สิบห้า แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล สี่ สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ซีซี ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราพี่สีแดงแรงฤทธิ์รถแทรกเตอร์ยันมารุ่น อี เอฟ สี่ห้าสาม ที คันนี้ แรงจัดประหยัดกว่าด้วยแทรกเตอร์ยันมาขนาด สี่สิบห้า แรงตัวนี้นะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะ คันจดทะเบียนปี ห้าสาม นะคะ รถจดทะเบียนกันยาปี ห้าสาม เอกสารเล่มทะเบียนพร้อม มาพร้อมชุดใบมีดดันดิน่านะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดิน่าค่ะ และด้านหลังคันนี้เราจัดเป็นผานไถ เป็นผานพวนหกใบยี่สิบสี่ไว้ให้นะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ พร้อมดันไร่ไถนาได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นยางเดิมคู่ตัวสภาพสวย แล้วก็สีสันสวยเดิมนะคะ คันนี้นะ รถสภาพสวยสีสันเดิมค่ะ สมบูรณ์พร้อมใช้งาน ราคาไม่แพงนะคะ คันนี้ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินนาและผันไถ ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะ แทรกเตอร์ยันม่ารุ่น อี เอฟ สี่ห้าสาม ที คันนี้ ตัวนี้เป็น สี่สิบห้า แรง เครื่องยนต์เป็น สี่ สูบนะคะ สวยเดิมไม่มีรอยแกะถอด ไม่มีรั่ว ไม่มีซึมค่ะ รถเช็คสภาพให้เรียบร้อย พร้อมใช้นะคะ ตัวนี้สีสันสวยเดิมนะคะ สมบูรณ์พร้อมใช้งานค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี ห้าสาม นะคะ ชั่วโมงทำงานนะคะ เดี๋ยวนะ เห็นไหมเอ่ย ตอนนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ชั่วโมงค่ะ รถสวยทำงานน้อยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ชั่วโมง ระบบเกียร์ค่ะ เกียร์หลัก เก้าเกียร์เดินหน้า เก้าเกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์นะคะ เดินหน้าถอยหลังใต้พวงมาลัยค่ะ ขับขี่ง่าย ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ ตัวเบาะนั่ง ตัวหลังคา นี่ค่ะ รถสภาพสวย สมบูรณ์พร้อมใช้ สีสันสวยเดิมนะคะ ตัวนี้ยางงามๆทั้งสี่เส้น ดูช่วงท้ายกันนิดนึงนะคะ ช่วงท้ายสวยๆเลยค่ะ พี ที โอ พร้อมใช้นะคะ เกาะตัวโรตารี่ เกาะตัวตัดหญ้าได้เลย อุปกรณ์ด้านหลังคันนี้เราจัดเป็นผานไถไว้ให้นะคะ เป็นผานพวนหกใบยี่สิบสี่ไว้ให้นะ สำหรับสินค้าใหม่ของเราค่ะ แทรกเตอร์ยันม่ารุ่น อี เอฟ สี่ห้าสาม ที คันนี้ จดทะเบียนปี ห้าสาม เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถพร้อมใบมีดดันดีนาและผานไถราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ หน้าร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ